ต้นนี้ก็ได้ได้เติบพี่น้องเอ้ยตำแจ่ว ผัด พี่น้องทุกคนเด้อมื้อนี้กาแม่สิไร่กามาให้คือเก่าเนาะพี่น้องบ่าวสิไปหากิน มากับบ่าวสิไร่เพิ่นทาอยู่เถงพี่น้องเบิ่งมันทาพอสิไร่กับแม่สิไร่สิไปหากินหน้าปูพี่น้องมื้อนี้ สิพาพี่น้องไปหากินหายากเนาะว่าสิได้หยังน่ะรุ้นไปนำกัน แม่สีไร่กะขอขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมแม่สีไร่บ่ว่าสิอยู่พังลาวอยู่อยู่พังไทยว่าอยู่ต่างประเทศเนาะแม่สีไร่ก็ขอขอบคุณหลายๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องแม่สีไร่พี่น้องปะลุ้นน้ำกันมาสิได้หยังหน้าปูนะนะ พ่อเพิ่นกับพ่อก็ยืนอยู่พี่น้องเอ้ย พากันไปหากินหน้าปูพุ่นแล้ว สบายดีปะลุงเนี่ยล่ะ เพิ่นเถอะพอเพิ่นอุ้มเลยพี่น้องเอ้ยพากันไปหากินหายากมันนี่พี่น้องพอดีมันเต็มแย่งนะพี่น้องเอ้ยตอนแดงก็จะสิได้ก้นนั่นพี่น้องเอ้ย พากันไปหากินก่อนมื้อนี้นะ มาสิได้หยังนึเอิมไปดุนน้ำกันเนาะมาสิได้หยังนั่นนับไปหน้าปูเพิ่นพูนพี่น้องเอ้ย ย่างไปพี่น้องกว่าสิฮอด น้องขอยก็มาฮอดสวนปู่พุ่นละ ปู่จอมหาด ลุงพอสีวิไลเพิ่นคอยมาหาคอหากินหายากพี่น้องเอ้ยเจ้าของเพิ่นก็อยู่พูนแล้ว มีแต่ใบพักเพิ่นงามงามพี่น้องหมากเด่นหมากแตงพี่น้องเอ้ยเพิ่นท่านได้ใช้ข้างเพิ่นการน้ำมันต้นพี่น้องมึงแน่หมากแตงเพิ่นนะ เพิ่นการน้ำมันต้นเลยฉันท่านได้ใช้ข้างพี่น้อง งามอดีพี่น้องเอ้ย ป้าถูกไปตะม่วนนะ บ่าวสีวิไลบ่าวคำพ้องเพิ่นกระเพาะเพิ่นค่ะไปรักของเขาละ ป้าไปนี่ ไปหากินก่อนสิได้หยัง ก็จะตากมันตน เฮ็ดเพิ่นนะตากมันตน โอ้โหปลามันตนตากพี่น้องนี่กะกระเจ้าของเพิ่นหยาคือว่าคอยสิมาหากินน้ำเพิ่นอีนะพี่น้องเอ้ยมาสุดก่อนนั้นแน่เพิ่นตากมันตนได้หลายคือว่าสวนมังย่านก็สวนเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเพิ่นการน้ำมันตนสองเท่า ปั้นมันตนบางเดนั่น
หน้ามันหักแล้วนะ
อืม
พุ่งพ่อนี่หักมีแค่นี้แล้ว
นี่ของสิลงชนนะพี่น้องเอ้ย มาหอดน้องแล้วพี่ ซ่อนกุ้งก่อนพี่น้องมีหอยก็เอาหอยมีกุ้งก็เอากุ้งพี่น้องเอ้ย เอาไปมีแต่เนี่ยตกกินเป็นเอาเบิดเนาะพี่น้องเนาะ อืมพวกยานปีง อ่านป้าก็คือกุ้งก็คือ โอ้พี่น้อง
แม่อาม่าแม่
เอาหยัง
แม่ มือคือแม่
โอ้ ยานปิงพี่น้องเอ้ย ปากหวานยานกับพ่ออดทนได้ ก็เห็นมาสอนกับแม่น้องกิ๊บมันนั้นได้อยู่ หอยก็เอา กุ้งก็เอา
เอาไปมือ
เอาไปพอได้กินนี่
เอาไปเยอะ หนึ่ง
ปลาน้อยกุ้ง นี่เด้อคือเด้อ งมปลาปะล่ะ พูดมาคำพ่อเพิ่นงมปลาพี่น้อง น้องคอยช้อนเมืองกุ้งเด้อมันบ่ได้พี่น้องเอ้ย แม่สิไลก็เฮอพอสิไลงมหอย เมื่อกินแดงพี่น้องเพราะว่ายามมันค่ำนะยานเบาสีไลเพิ่นทาแต่ให้พี่น้องเอ้ยสองไอ้น้องทาแต่ให้เพราะว่าแม่สีไลมาหน้าปู้เพิ่นมาหากินหายากนะนี่ตะเว้นก็เริ่มค่ำแต่บ่ได้กุ้งก็สิเอาหอยพี่น้อง ไปลุ้นน้ำกันมาสิได้บ่หอยกะ พอสีไลเพิ่นก็สิเอากระตาคัดแอวพี่น้องงมหอยบัดนี้ บ่ได้กุ้งต้องเอาหอยพี่น้อง ช้อนกุ้งบ่ได้บ่คือบ่คือมากับแม่น้องกิ๊บเพิ่น มากับแม่น้องกิ๊บเพิ่นหันได้แท้พี่น้องเอ้ยสงสัย กุ้งนี่มันอยู่อากาศหนาวเนาะเฮาจังช้อนได้นะ บ่มาช้อนมื้อนี้บ่ได้พี่น้องงมหอยแทน แน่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 
ไม่ใหญ่ โอ้ประมาณละแน่
ก่อนพี่น้องเอ้ย แน่แน่เลิกแล้วหันเลิกเลิก โอ้ ปิ้งจับหำเด้ มันงมหอยให้มันได้หลายๆพี่น้องเอ้ยพาเมื่อ มาสีไปได้คำไพ่เพิ่นกระทาแต่ ให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย เบิ่งน้องชอนเบิ่งสิได้บ่ ขึ้นขึ้นนะยัดวิ่งนะ โอ้โอ้โหมองนี่ นี่ดูขึ้นกุ้งกุ้งกุ้ง
กลับหนึ่งโลด ตัวใหญ่ขนาดนี้
ใส่ละลาสวิงนั่น เอามาเลยแม่น้ำปิงสิจับเนาะไว้เด้ เอามาไว้ พ้องพ้องเพิ่นก็อยากช่วยกันพี่น้อง สิวิไลก็สิงมตามห้วยไปแบบพี่น้องเอ้ย งมไปตามห้องแบบนี้ พอสิวิไลเพิ่นงมคอยก็ซ่อนอยู่แต่พูนพี่น้อง
คุณเมีย
เพื่อพอมึงอยู่ใส่
นั่นคือ
มันบ่แม่นเฮือโอ้ยหอยพี่น้อง นี่แต่น้อยบักใหญ่ อ่าหอยหลายเนาะเฮ้ยเนาะ อ่าถูกหอยหลายหอยหลาย
แม่
หอยหอย หอยพันหอยเอาเอา ปิ้งบ่ ให้ปิ้งแล้วแม่สิวิไลสิขึ้นไหนย่าน หอยหลาย
โอ้เล็กลายเช็ดเช็ดเช็ด
คือคือปิ้ง เอามาพี่ลาสวิงลาเอ้ย ใส่ พี่เลอ งูโอ้
ได้แต่ไปได้ ไปเพิดอันนี้กัน นี่ โอ้ย นี่ เฮ้ยนี่ ลายเดี๋ยวนี้นี่ นี่ นี่ นี่ใหญ่ มาตื้นนี่มันขึ้นนะมันขึ้นที่น้ำแถวนี้นี่ นี่ นี่ ตัดคนอ้อมโอ้ย กำหนึ่ง
ใครอยากยื้อให้
หนึ่งบาทนี่ ล้าง
เย็นเย็นนะพี่น้องเอ้ย อุ้ยหอยกระไร อู้ พี่น้อง คือมักขี้หินนี่พี่น้อง อ้าเจ้าพี่น้องเอ้ย อ่านได้หลายแล้วบ่เฮ้ย เอางมงมเจ้าน้อยจะถึงง่ายยันมันคำโอ้ยสิฮอนหลายเนาะ สิฮอนยังกระดอกกระเดีย
ผมเอา
อุ้ยมาแล้วจังสิเอาออกกี่ต้มนั่น เอาเอาเอาโอ้ย งมเท่ากันมันจังไร เมื่อละโคกสิพัด
เชจะเป๊ะอะ
มีสูตรเด็ดพี่น้องเฮ็ดกินมื้อแรง คือว่าแม่สิไลกับสินอนให้พี่น้องมื้อนี้นั่น สูตรเด็ดพี่น้อง อือพอพอสิไลเพิ่นยานปิงพี่น้อง เพิ่นก็ยานปิงคือกันเด้อหัน หัน เพิ่นก็เริ่มจะขึ้นแล้วพี่น้องแต่เว้นมันจะค่ำแล้ว ยานลูกทาแต่ให้นะพี่น้องเขาอยู่สองคนไอ้น้อง เพราะว่าพอสิได้กับแม่สิได้มาให้ปู้พี่มาหากินหายากพี่น้องเอ้ย มาขอหาอยู่หากินนะนะ ไปฉันเมื่อขึ้นขึ้น โอ้หอยหลายๆพี่น้อง ป้าโทษพอสีไล่เพิ่น
งมแป๊บเดียวนึง
หอยเน่าก็เอาพี่น้อง โอ้ยอย่าหลายๆหอยเน่าก็เอาพี่น้องเอ้ยฮั่น
น้ำหนึ่งเดียวนึง
โพดเลยเพิ่นว่าเน่าหน่อยเดียวนึงแก้นเขาเน่าหลายเด้อพี่น้องเอ้ย
หนึ่ง
ง่ายละพี่น้องมาพบกันแต่ตู้พุ่นเนาะบ่าวสีวิไลเพิ่นก็อยู่เถียงท่าแม่ แม่สีวิไลมาหากินพี่น้องพาวเมื่อแล้วมันค่ำ ยานลูกยานนะพี่น้องเอ้ย เมื่อก่อนมันนี่ไปพบกันแต่ตู้ วันนี้ย่างเมื่อแล้วหาพากันเมื่อแล้วพี่น้องไป เมื่อบัดนี้ ตอนนี้ก็ได้ได้เติบพี่น้องเอ้ยขอก็มาฮอดให้นะพี่น้องมาฮอดบ่าวสีวิไลเพิ่นอยู่ละ อยู่ตู้พี่พี่น้องเอ้ย ก็สิทอกหอยเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่เว้นจักหน้อยได้สิเฮ็ดกินบ่แดงนะ คือว่าแม่สิไร่นอนให้นอนสวนมื้อนี้พี่น้อง พาลูกนอนให้นอนสวนเพราะว่าหมู่บ้านเนี่ยเขา เขาก็เสียงแดวหนาเด้อพาเขาออกมานอนให้นอนสวนลกเพือกลกมันพี่น้องเอ้ย ฮะโอ้ย หนาวเด้ หนาวพี่น้องเอ้ย ยามเช้า หนาวดีหนาวอร่อย พี่พี่พี่เป็ดกะขึ้นมาแซ่ๆแล้ว มันมีโอกาสนอนให้พี่น้องเอ้ย อืมเข้าก่อน อืม เข้าเข้าสวย ปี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  กัดยามเช้า หนาวดิ ตาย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 พี่น้องเอ้ย โอ้ย ลาดลาดปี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  ปี ปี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  อ้าวว่ากูเกลือไปอยากกินเนาะ เย็นดิ ออกแม่ อยู่ดีน้ำกูใด อุ๊บ เข้าก่อน ไม่เป็นใช่ไหมพี่น้อง เข้าเข้า นี่ง้อยกับเฮากับลูกพี่น้องเอ้ยค่อยนะลูกแต่หึงแน่นึงเข้า ตาม อยู่ธรรมชาติพี่น้องเอ้ยอยู่แต่ให้แต่ชวนพี่ ลกเผือกลกมันบ้าวซีไปได้เพิ่นกับพิษเทิม ภาคหนึ่งพี่น้อง ได้จังพาลูกนอนให้นอนชวนลกเผือกลกมันนะ เพราะได้ ค่าเทิมเขานี่แล้ว หันบ่าวคำพ่องเพิ่นก็อยากจี้เขาจี้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวให้พอพอเพิ่นจี้ให้ขอกะสิหาเฮ็ดกินนะบัดนี้ เดี๋ยวมันขึ้นนี่ พอได้บริแกงมันขึ้นนี่นะ มามาต้มตอนเช้าต้มผัดต้มผัด บ่าวสีได้เพิ่นมากเชฟน้อยมากพี่น้องเอ้ย
อืม
ล้างที่มันออกอ่ะ ก็ใช้หม้อได้เลยพี่น้องเอ้ยข้อยก็สิต้มนะต้มแล้วก็มาจิ้มแล้วก็จังผัดพี่น้อง บ่ได้ใส่เกลือบ่ได้ใส่ปรุงนัวอะไรยิ้มออกมาได้จังสิผัด บ่าวคำพองเพิ่นก็จี้เขาจี้อยู่กับ พ่อเพิ่น เฮากระตื่นพี่น้องเอ้ย นอนให้อากาศมันเย็นดี
โอ้โหนี่
มันอุ่นพี่น้อง ก็เลยเพิ่นเฮากระตื่นกับพ่อเพิ่น เอาออกมาจิ้มแล้วก็จังผัดพี่น้อง เขาจี้กับก้อนบางใหญ่มันกินน้ำได้อล่ะ โพดแต่พี่น้องเขาก็จะปรุงมาแกะแกะออกนะกะ
แม่กินน้ำแม่
จะไปพัดใส่ใบพักแล้วมัน
น้ำแม่ เฮ้ยน้ำ
พัดนี่ พี่มอยพี่น้องเอ้ย ยิ้มเอาออกแล้วก็จะไปพัดใส่ใบพัก
เอาไป เอ้า เอาก็ได้
ลองเฮ็ดชูดไหมพี่น้องมันจังแซ่บ
เอาก็ได้
พัดหอยใส่ใบพักพี่น้อง
เออเออมันมาแล้ว
ประกันอยู่เตาไฟแช่แช่เด้อพี่น้องเอ้ย
เงี้ยหมาละ
หนาว
เอาว่าของไฟเพิ่นว่า นี่ก็ ก็จิ้มหอยได้แล้วพี่น้องเอ้ย ค่อยก็จิไปพัดก่อนบัดนี้ตำแจ่ว พัดก่อน
ที่บ้าง
โอ้ยตำพริกใส่แจ่วก่อน เหี้ยธรรมชาติพี่น้อง
เฮ็ดน้ำนะ
เจอได้บุ้งก่อน บุ้งก่อน
กดพักแบบ
เอาใส่โลดพี่น้องเอ้ย นี่เป็นธรรมชาติโลด บากคำโพงเพิ่นกะ ปรุงเป็นนัวใส่
มา
เกลือใส่เบิ้ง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  นั่นผู้อยากก็อยากอยู่โอ้ย
เอาเอง
ปรุงก่อนพี่น้องเอ้ย ชงกะเฮีย บากคำพองเพิ่นกะ พัดใส่ใบผัก ปรุงก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ ผัดหอยผัดหอย
เอาไปที่ป่า
เสียงดัง
ไปก่อน
มือกินข้าวไว้
พอละ มีตาย
มาเด้อไปลงห้อง
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันอันนี้กะ
บ้าว
แล้วว่าวมาทางให้น้ำอันนี้กระดานเพื่อนฮักก็มาแต่บ้านพี่น้อง
น้องพอ น้องพอซื้อได้ น้องพอซื้อได้
บ่ มันออกมาทันนะ
เออ
มา
จำเองเว้ย
มาทางให้ช่อย
มือพี่เพชร
มาเด้อกินข้าวเด้อ
กิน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 
มือพี่เพชร
เฮ้ย นี่นี่นี่
พันหอยพี่น้อง
ก็มีนี่
อือหือแบบเออ
เออลองพันหอยก่อนงมวาดนี่มันเป็นได้เลย งม
ครับ
งมกระแซบกินก็ยังแซบเนาะ งมกระแซบกินกระแซบ อืม แซ่บเลย
ได้แล้วพี่น้องแม่สิบได้กะขอขอบคุณในหลายที่ที่ตามรับชมแม่สิบได้เนาะ บ่ว่าจะอยู่ฝั่งลาวหรืออยู่ฝั่งไทยว่าอยู่ต่างประเทศแม่สิบได้ก็ขอขอบคุณหลายๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คือช่องแม่สิบได้เด้อพี่น้องพอมีกำลังใจให้คลิปต่อไปพี่น้อง คลิปนี้ก็พอสำนีเนาะพี่น้องคลิปหน้าก็พบกันใหม่พี่น้อง